สวัสดีครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วกับผม TheMr.Iseeyou วันนี้เราอยู่ในเกมโยกังยุทธภพคบสลึงนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่ อะไร อยู่ในช่องเนี่ยเยอะที่สุดแล้วนะครับผมเป็นคลิปเป็นวิดีโอเป็นการ stream อะไรพวกนี้นะครับผมก็ นะครับ วันนี้เราเวลแล้วนะตัวน้องนินจากับตัว ข้าวมื้อเที่ยงนะครับผมน้องนินจากับข้าวมื้อเที่ยง วันนี้นะผมก็ต้องขอโทษด้วยนะตอนแรกเราว่าก็จะ stream จะตั้งตี้อะไรพวกนี้นะผมแต่มันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะมันก็ผิดพลาดทางเทคนิค นะผมแต่ยังไงก็ตามนะผมก็พยายามปล่อยคลิปทุกวันนะผมคลิป ที่ออกไปเนี่ยบางทีเป็นคลิปที่ผมอัดไว้ก่อนแล้วนะผมแล้วก็ ตอนแรกว่าไว้ปล่อยเวลาคับขันก็ปรากฏว่ามันมีเวลาคับขันจริงๆนะผมเราก็เลยได้ปล่อยคลิปไป ส่วนวันนี้นะครับจริงๆมันไม่มีคลิปไงเราก็เลยแบบมาพูดกันหน่อยว่าผมได้เข้าเกมนะแต่เข้าตอนเที่ยงคืนนะผมจังหวะการคนที่จะเข้าเกมของเซิร์ฟออนบันเนี่ยง่ายๆนะครับผมถ้าหากว่าแบบไม่มีเวลาจริงๆก็ เอาช่วงเวลาเลยครับช่วงเวลาวอครับ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วก็เที่ยงคืนครับผม ช่วงเวลานี้คุณจะสามารถเข้าเกมได้เพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าเกมค้างไว้เพื่อจะลงวอ แต่ มหาปลัยจันไรเกิดนะครับผมก็เข้าวาร์ปสู่ตลาดเงินแล้วเกมมันเด้งหรือว่าคนที่ยืนอยู่ตลาดเงินก็รอดไป นะครับผมบางทีอยู่ในวอลอาจจะเด้งด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ นะครับผมหลายสาเหตุหลายปัจจัยเกมมันทำงานหนักเกินไปหน่วงเกินไปค้างเพราะว่า login นานเกินไปเฮ้ยไม่ใช่ นะครับผมมันหลายอย่างนะครับเราจะพูดว่าเป็นเพราะค่าอินเทอร์เน็ตบางทีมันก็ไม่ใช่นะครับผมบางทีแม่งมาระบบเกมนี่แหละรวนเนี้ย นะยอมรับชะตากรรมยอมรับความเป็นจริงนะครับผมก็ จะว่าไงวันนี้เรามาเวลตัว monster 120นะวานอนขาวซึ่ง ทำไมถึงไม่ไปเวลประเภทอื่นนะครับผมเพราะว่าตัวละครมันมีตัวละครเวล120ซึ่ง มันจะเป็นตัวปิดชีพ monster แล้วก็ถ้าหากว่า มันเลเวลสูงกว่า monster เยอะนะผมเหลือ monster เป็นชื่อสีเขียวนะครับผม มันก็จะได้ EXP น้อยลงไปอีกนะผมแต่ถ้าเป็นสีขาวสีเหลืองไม่เป็นไรนะผมหรือว่าสีแดงถ้าเราทำ damage ได้มากพอที่แบบจะฆ่ามันนะครับผมก็ไม่เป็นไร แต่อย่าให้ต่ำกว่านะครับผมมันจะเสียดาย EXP นะถามว่ามันตายเร็วไหมเร็วแต่ว่าด้วยเรื่องของจำนวน คนในตี้นะครับผมตอนนี้เราตี้อยู่ประมาณ8เอ้ยไม่ใช่8ดิ6ตัวละครนะประมาณนั้น จริงๆการ buff ปาร์ตี้เนี่ยมันจะเต็มที่อยู่ที่ประมาณ 7 ตัวกำลังดีครับผม นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเราตัดอาชีพพินออกนะพินโดนตัดออก นะครับโนโฮโดนตัดออกโนโฮโดนตัดออกเพราะอาวุธเหรอไม่ครับอาวุธผมทำใหม่แล้ว นะอาวุธผมทำใหม่แล้วผมก็ใส่วิ30แล้วก็บวก6เพียวๆเสือกติด แต่ธาตุไม่มีนะครับผมตอนนี้เรากำลังวางแผนในโปรเจกต์2นะครับผม อะไรจะเกิดก็มันต้องเกิดแหละครับผมแต่ตราบใดที่มันยังมีไอ้100 เปอร์1ขั้นเนี่ยผมว่ายับกันกระจาย <laughs> มันก็ประมาณนั้นแหละนะเราก็มาเวลมาแอบเวลนะครับผมเก็บรอบอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับผม monster ตรงนี้ ไม่ได้ตั้งเก็บกล่องนะเพราะถ้าเก็บกล่องเนี่ยมันจะเยอะรก นะพวกหงพวกอะไรพวกยงพวกยา นะผมบางทีแบบ ยาแทบไม่ได้ใช้อะใช้โสมไหมใช้แต่บางทีถ้าหากว่าโสมมันมีปริมาณเยอะเกินไปมันก็ไม่วาร์ปกลับเมืองนะครับของที่ล้นมันก็จะไม่เก็บด้วย อย่างเช่นประเภทหินชุดอะไรพวกนี้อาวุธ นะผมมันก็จะไม่เก็บเราก็เลือกที่จะเอาวะ ได้อย่างเสียอย่างแต่เราจะเสียโอกาสคือการได้ยัน5ยัน10ไป นะครับ เราก็เอาไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ธุระเฮ้ยเราไม่เราติดธุระเราไม่ได้อยู่ใกล้จอมากนะครับหรือว่าเราจะมาดูบ่อยๆอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนั้น ก็ธนูได้ใช้แล้วนะครับธนูได้ใช้แล้วได้ใช้120นะครับผม นะครับผมดาบยังคงเป็นเวล100อยู่เลยดาบตัวเซียน2นะ100อยู่ ฮันกวางรู้สึกว่าน่าจะเป็น110แล้วแหละ นะครับผม110ยังไม่120ทั้งที่ตัวละคร120แล้วนะครับผมนะก็ ยังไม่มีเวลานะครับผม ไหนเราจะมีแบบตัวเล็กที่เรายังไม่ได้เก็บเลเวลเป็นไงกันบ้างครับกับสำหรับการที่แบบรับโค้ดไร้มลทินนะครับผมก็เก็บไปเยอะพอสมควรนะประมาณสัก50 ID นะผมก็ได้ไปนะผมเพราะว่าผม เดินทางกลับมาถึงบ้านก็ประมาณดึกๆหน่อยนะ3 ทุ่มกว่า3 ทุ่มอะ3 ทุ่มนะครับผม ก่อนเคอร์ฟิว นะผม3 ทุ่มเราก็ อาบน้ำนะผม กินข้าวอะไรพวกนี้นะผม นะซักพุงซักผ้านะครับผม ก็ เนี่ย มาได้เข้าเกมช่วงเที่ยงคืนนะครับนะเที่ยงคืนมันจะว่างๆว่างประมาณสัก 5-10 นาที นะผมเราก็จัดไป นะผมเราก็ได้เวลอย่างที่เห็น นะตอนนี้เราก็ขึ้นมาพอสมควรแล้ว หน้านินจาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมมองว่า สักวันนี้พรุ่งนี้แหละนะครับผมจะอัพประมาณ108นะครับผมส่วนตัวกระบี่ก็น่าจะอัพ109นะครับผมเราก็จะไม่มีปัญหาถ้าทั้ง2ตัวเนี่ยขึ้น109นะครับเพราะว่าตัวละครเราหลานองค์ชายเนี่ยมันดองที่119นะสำหรับการเชื่อมตี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ง่ายมาก ส่วนในเรื่องของการเก็บเวลเนี่ยตอนแรกอ่ะเราจะลงใน ทะเลแดนใต้นะทะเลแดนใต้ในชั้นล่างๆนะ monster 135ซึ่งมันมีการผิดพลาดทางเทคนิคตั้งแต่โนโฮบวกอาวุธแตกนะผมพิน บวกชุดแหกนะผมโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นอะไรมันจะเปินนั้นนะครับดวง นะผมก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยว เผลอๆงวดนี้อาจจะถูกรางวัลที่1ก็เป็นไม่ได้นะผม เผื่อพ่อแก่ให้สัก ตัวตรงอะไรแบบนี้แบบซื้อลอตเตอรี่นะผมชัดเจน285ไปเลยนะผม นะ ช่วงสถานการณ์แบบนี้เราไม่รู้จะลุ้นกับอะไรแล้วนะครับจังหวะนี้ข้าวยากหมากแพงนะครับผม ก็เอาวะ นะครับผมทำคลิปถามว่ามีรายได้เนี่ยคือบางทีผมก็อยากจะเก็บไว้ใช้จ่ายในเรื่องอื่นแล้วก็ ถามว่าจะอัปเกรดคอมนะครับผมคนถามทำไมพี่ไม่อัปเกรดคอมสักทีคือเครื่องนี้มันยังใช้ได้อะถามว่าเราใช้เยอะไหมเราก็ใช้พวกแต่งภาพอะไรพวกนี้นะครับผมก็มันยังใช้ได้อยู่ ถึงโปรแกรมมันจะแบบไม่ค่อยจะรองรับแล้วนะผมโปรแกรมเราก็ใช้เวอร์ชันเก่าๆไปก็พอขึ้มแก้มไปได้นะครับผม ก็ไม่ถึงกับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม มันก็ยังใช้ได้อยู่ถามว่ามันแรงไหมมันก็แรงนะ6ตัวถามว่าลื่นไหมลื่นปื๊ดนะไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ทลายเหมือนมันติดน้อยลงหรือเปล่าหรือว่าตัวเรามีทลายน้อยในที่ <laughs> นะผมมีทลายแค่2ตัว นะมีดาบกับธนูนะผมก็ไม่เป็นไรถือว่า monster ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะผม สลับกันมาทีละตัว2ตัวทีละตัว2ตัวนะใช้ skill หมู่2ตัว นะผมจริงๆมัน3ตัวธนูใช้ลูกธรรมดาอยู่นะครับผมเพราะว่าซื้อเซตธนู มาค่อนข้างจะเยอะนะครับผม นะเซตธนูในหน้าที่นี้คือเซตลูกธนูนะครับผมมาหลายเซต ตีกันไปแบบชิวๆอ่ะนะครับผม บรรยากาศชิวๆตัวบางตัวกดติดยาติดยาคุมจิต150เปอร์นะครับผมได้ XP น้อย นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรไม่มีผลอะไรมากมาย นะครับผมก็เราก็มาแจ้งแบบเนี้ยคือ ถ้าหากว่าอยากจะเวลหรือว่าแบบไม่มีเวลาที่แบบจะมานั่งเฝ้าหรือว่าจะแชร์โลมาอะไรนะผมก็ หรือว่าจะดูเสียงดูที่แบบเซิร์ฟว่างอะไรอย่างเนี้ยนะครับผมเราแนะนำช่วงเวลาก็ประมาณนั้น ช่วงเวลาที่เราสามารถจะเข้าเกมได้คือช่วงที่คนอื่นหลุดนะครับผมก็เอาเป็นว่า มึงออกก่อนกูเข้าต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ ประมาณนั้นนะ ก็มาบอกเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การเข้าเกมนะเพราะว่าผมไม่มีเวลาจริงๆเดี๋ยวผมก็ไปอีกแล้วนะครับผม เนี่ยเดี๋ยว ต้องรีบนะครับประมาณ 10 โมงนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะประมาณวันอังคารนะครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดประมาณวันอังคารหรือว่าวันจันทร์อาจจะเหนื่อย นะผมประมาณวันอังคารเนี่ย ก็จะมาคลิปหรือว่ามา stream นะผมคลิปก็ผมจะพยายามแหละถ้าเลิกเสร็จภารกิจมานะครับผมเราก็จะมาอัดคลิปให้ดูกันนะครับผม มันอาจจะไม่มีเนื้อหาสาระอะไรมากมายแต่ว่า เราอาจจะบอกเทคนิคในเรื่องของการที่แบบอยากจะเข้าเกมหรือว่าช่วงเวลาที่เราจะเข้าเกมได้อะไรพวกนี้ส่วนเรื่องชิงเจ้าอะไรเนี่ยการเก็บเหรียญเก็บอะไรนะครับผมไม่ต้องห่วงครับเราก็มาเก็บต่อครับผม นะเราก็เก็บต่อเก็บช้าหน่อยไม่เป็นไรนะผมเรา ก็ทำภารกิจให้มันเสร็จสิ้นนะเสียก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผมTheMr.Iseeyouไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผม นะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของช่วงเวลาว่าจะเข้าเกมในช่วงไหนนะครับผมถ้าหากว่าเราไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ